สวัสดีครับ FC บ่ว่าสิเป็น FC จาก สปป.ลาว และก็ FC ในประเทศไทย และก็ทั่วโลกครับ มื้อนี้ก็เอาสร้อยแบบนี้ครับ เอาวิธีทำมาฝากเพื่อนๆ ครับ สร้อยแบบง่ายๆ ครับ เป็นลายแบบลายเหลี่ยมแล้วก็ผสมลายกลมครับ ครอบด้วยเชือกกลม และก็ตรงกลางนี่เป็นหัวขุนเขาเอิ้นครับพี่น้อง หัวขุนมีขายทั่วไปนะครับ เป็นเลสครับ บ่ขึ้นสนิม นี่ครับ เป็นสร้อยที่สวยอีกแบบหนึ่งครับ มื้อนี้ก็สิเอาวิธีเฮ็ดมาให้เพื่อนๆ เบิ่งแบบง่ายๆ ครับ นี่เปิดปิด เปิดปิดแข็งแรงนะครับพี่น้อง แข็งแรง น้องสิสามารถเฮ็ดเองได้ เฮ็ดไปไว้ถ้าขายหรือว่าเฮ็ดไว้ใส่เองก็ได้ครับ นี่ครับ สีสันความสวยงามครับนี่ ใส่เข้าไปแล้วก็เท่ครับ นี่เฮ็ดสั้น เฮ็ดสั้นๆ ก็ได้ครับ ผู้ใดมักใส่สั้นๆ มื้อนี้ก็มาติดตามแล้วก็มาเบิ่งนำกันเด้อครับผม ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยครับผม อันดับแรกนะครับ อันดับแรกผมก็เตรียมนี่ครับ คือหัวขุนนะครับ นี่ครับ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ หัวขุนอันนี้เป็นหัวขุนสแตนเลสครับพี่น้อง บ่ขึ้นสนิมครับนี่ บ่ขึ้นสนิม มันสิมีหัวขุนแบบเหล็กแล้วก็แบบสแตนเลส แล้วก็แบบเหล็กชุบครับพี่น้อง เฮาก็เอาเลือกเอาแบบสแตนเลสครับ ถึงสิราคาแพงกว่ากันนิดหน่อย เฮาก็คุ้ม เพราะว่ามันบ่ขึ้นสนิมครับพี่น้อง พอดี นี่มื้อนี้ผมใส่เชือกร่มประมาณเบอร์ 2 นะครับพี่น้อง นี่วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆ ครับ มื้อนี้ส่วนมากผมก็สิสอนวิธีง่ายๆ ให้เพื่อนๆ ได้เฮ็ดตามได้ครับ เพื่อไปเฮ็ดใส่กันครับ นี่ความยาวก็ผมสิเอาประมาณนี้แหละครับ 27 เอาสั้นกว่านี้ครับ แล้วแต่ไผเด้อ แล้วแต่ไผสิมักว่าอยากได้เส้นสั้นเส้นยาว เอาสั้นกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่เฮาครับ นี่ครับ ได้เชือกร่มมาแล้ว แล้วก็หัวขุนครับ ยัดเข้าไปเลยครับ นี่เสียบเข้าไป เฮ็ดแบบง่ายๆ แข็งแรงเด้อครับ แบบนี้ เป็นสร้อยที่แข็งแรงนะครับ ถึงดูรูปร่างบ่ค่อยงามปานใดก็แข็งแรงครับ แข็งแรง เพราะว่ามันเป็นเชือกร่ม ความหนาของเชือกร่มก็มีอยู่แล้วครับ แล้วก็สิมาถักด้วยเชือกเทียน นี่ครับ ผมสิลนอันนี้ติดไว้ก่อน เฮ็ดเป็นห่วงมันนะครับ นี่ ทำห่วงแบบง่ายๆ ครับนี่ ลนปลายของเชือกร่มครับ แล้วก็มาจอดกันไว้ แล้วที่ได้ถักทับอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่จอดกันไว้จังซี่ นั่นให้มันเป็นห่วงไว้นะครับ แล้วก็มาถักทับเพิ่มความแน่นหนาเข้าไปอีกครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ ถักทับเลยบาดนี้ ให้มันแน่นมันหนา นี่เฮาสิถักหม่องนี้ครับ ถักหม่องนี้ เอาเชือกเทียนมาถัก นั่นครับ ผมก็สิมาขึงให้ตึงครับ แล้วก็สิถักบาดนี้ครับ ก็สิเอาเชือกเทียนมาถักทับหม่องนี้ให้มันแข็งแรงนะครับ ยึดมัน นี่ครับ ถักลายแบนทับลงไปเลยครับพี่น้อง ถักลายแบนทับธรรมดานี่ก็ตามแบบที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะ เฮาสิเน้นเฮ็ดง่ายๆ ครับพี่น้อง บ่ต้องยาก เพื่ออยากเฮ็ดไปขายหรือว่าทำใส่เองนะครับ นี่ แข็งแรงแน่นอนครับพี่น้อง แน่น แข็งแรงมากสร้อยประเภทนี้ นี่ เอาไปแน่นๆ เลย สุดพุ้นเลย นั่น ทับเข้าไปอีก แค่เฮาจอดไฟมันก็แน่นแล้วเด้ครับพี่น้อง บาดเฮามาถักทับอีกรอบหนึ่งแฮงเพิ่มความแน่นนะ เห็นบ่ ดึงให้แน่นไปเลย แล้วก็จุดไฟแช็กลนครับ ตัดออก แล้วก็ไฟแช็กลนไป นั่น เรียบร้อยครับ นี่พี่น้อง รับรองแน่นปึ๊กเลยบาดนี้ ต่อมาครับ นี่มาหาจุดกึ่งกลางสิถักได้บาด นี่ครับ ผมใส่เชือกสีฉูดฉาดในจักหน่อยครับ แล้วก็สีดำ นี่ครับ สีดำ สามสีครับพี่น้อง มื้อนี้สิถักเป็นลายเหลี่ยมนะครับ ลายเหลี่ยม ถักเพื่อบ่ให้หัวขุนมันขยับเขยื้อนครับ แล้วก็หาให้จุดกึ่งกลางให้ได้ครับ นี่ครับ หัวขุนก็สิได้บ่ขยับ อย่างกับเพิ่มสีสันนี่แหละครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆ คือสีดำก่อนครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ สิเอาสีใดก่อนเด้อครับ ได้ทั้งนั้น แล้วแต่เฮาครับ เฮาไปดัดแปลงเอาครับ นี่ครับ สีดำ สีส้ม แล้วก็สีออกสะท้อนแสง เน้นสีจี๊ดจ๊าดจักหน่อยมื้อนี้ครับ นี่ นี่ครับ อ้าว มาเริ่มถักกันเลยบาดนี้ มาเริ่มถักกันเลย นี่ครับ ทับข้างบนไปครับ ทับข้างบน ทับข้างบนไป สีดำ เนี่ย เบิ่งดีๆ เด้อ สีดำ แล้วก็สีส้มๆ สีส้มๆ ถักขึ้นบนเบิดครับ ที่แรกนี่ ทับข้างบนนะ หลังจากทับข้างบนแล้วสามครั้งแล้ว บัดก็มาเริ่มใหม่สีดำลงล่างบัดพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิให้มันเป็นลายเหลี่ยมนี่ ลงล่างไปเลยนั่น เห็นบ่ ลงล่างสามเหมือนกัน เบิ่งดีๆ นั่น ลงล่างอะ ทับเห็นบ่ ลงล่างเหมือนกัน นี่ก็ลงล่าง จำดีๆ เด้อพี่น้อง ลงล่างขึ้นบนจั่งซี้ล่ะ บัดก็ขึ้นบน นั่น มันจะสิเป็นลายเหลี่ยมเด้อบัด มันเริ่มลายใหม่คือสีดำใหม่ ทับข้างบน นี่ทับข้างบนนะสิ ทับบนเส้นนี่ นี่เห็นบ่ นั่น ก็ไปเรื่อยๆ สิครับ ทับบนกับบนนำกันสาม แล้วลงล่างกับล่างนำกันสาม นั่น นั่น บาดนี้ลงล่างเด้ บาดลงล่าง ไล่ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไล่ไปจนได้ตามความต้องการของเฮานั่น เห็นบ่ ลงล่าง สลับไป สลับไป นั่น นะ ลงล่าง จนครบแล้วก็มาไล่เทิงคือเก่า ไล่ข้างบนขึ้นไปนะ สามคือกันบาดนี้ สามคือกัน นั่นล่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ นะ เฮาก็ถักสลับไปจนกว่าเฮาสิได้ตามขนาดที่เฮาต้องการ ให้มันสวยงามครับ นี่ครับ หลังจากได้พอสมควรแล้ว สลับมาจนเป็นลายเหลี่ยมเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ เป็นลายเหลี่ยมแล้วบาดนี้ ผมสิเฮ็ดเป็นลายกลมเด้บาดนี้ เฮ็ดเป็นลายกลมขึ้นข้างบนเบิดนั่น ผมสิเฮ็ดเป็นลายกลม คือทับบนให้มันเป็นลายกลมเด้อครับ อันนี้ลายพวกนี้แล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ดไปเด้อครับ เพราะว่ามันสามารถพลิกแพลงไปได้หลายแบบเด้อครับ อาจสิเฮ็ดเป็นสลับเกลียวก็ได้ครับ นี่ผมสิกลมไปเลยบาดนี้ ผมสิกลม แล้วให้มันเป็นฟันปลานำนี่ครับ ผมสิกลมขึ้นข้างบนเบิดบาดนี้ ให้มาตัดกับลายเหลี่ยมครับ เห็นบ่ อันนี้เป็นเทคนิคที่ว่าเฮาสามารถเฮ็ดเองได้ ออกแบบครับ ให้มันสวยอะครับ นี่ผมก็สิขึ้นข้างบนเบิด ให้มันเป็นลายกลมตัดจากตัวลายเหลี่ยมครับ มันสิได้ออกมาเบิ่งสวยงาม บ่ซ้ำแบบครับ นั่นครับ เห็นบ่ นั่นพี่น้องเบิ่งมันสิบ่คือกันเด้ครับ อันนี้แล้วแต่พี่น้องสิออกแบบเด้อครับนี่ เนี่ยผมสิให้เบิ่งนี่เห็นบ่ หม่องนี้มันสิไล่เป็นลายเหลี่ยมมาบาดนี้ ลายเหลี่ยมมาผมสิมาพลิกตัวนี้ พลิกให้เป็นลายกลมมาเลยครับ นั่นครับ ให้เป็นลายกลมมาเลย อันนี้เทคนิคพวกนี้แล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ดเด้อครับ แล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ด อาจสิบ่แบบนี้ก็ได้ นี่หลังจากนั้นได้มานี่แล้ว ผมสิลงข้างล่างเลยบาด ผมสิมันเป็นฟันปลาครับ นี่ครับ ให้มันเป็นฟันปลา เทคนิคพวกนี้เฮาหาใส่เองครับ บ่จำเป็นต้องคือกันครับ นี่ครับ นั่น เพื่อนก็ลองหยิบเชือกมาถักเบิ่งเด้อ ผู้ใดกำลังหัด สิได้เป็นนำกันครับ นั่น ลงล่างครับ ว่าแต่เฮาถักให้มันสลับกัน มันก็สิกลายเป็นอีกลายหนึ่งครับนะ เห็นบ่ มันก็สิเป็นคือฟันปลาเลยพี่น้อง เห็นบ่ นี่เทคนิคพวกนี้ เฮาก็เฮ็ดเอาครับผม เอามาลองสลับเบิ่ง นี่ครับ ผมสิเบิ่งนี่ครับ เห็นบ่ ปึ๊บ มานี่แล้วก็ไล่มานี่ เห็นบ่ มันสิเป็นหยักครับ นี่แล้วแต่เฮา เทคนิคของเฮาสิเฮ็ดครับ ที่นี่ผมสิสุด หม่องสุดเชือก ผมก็สิมีวิธีเฮ็ดให้มันเบิ่งดีครับ นี่ ผมก็สิมาถักเป็นเกี่ยวไปเลยครับ นี่ เอาสองสีมาถักทับกันจังซี่แหละครับ นี่ ถักเป็นเกี่ยวไปเลยพี่น้อง ถักเป็นเกี่ยว อันนี้ตอนจบแล้วแต่ไผสิออกแบบเด้อครับ อาจสิเฮ็ดเป็นเอกลักษณ์ของเฮาก็ได้ นี่ครับ เห็นบ่ นั่น นั่น นะ เห็นเป็นเกี่ยว บาดนี้ผมก็สิเอาสีดำมาไล่ให้มันนูนขึ้น นั่นครับพี่น้อง เพิ่มความให้มันแปลกไปอีกแบบหนึ่งครับ ให้มันสวยอะครับ ให้มันเลี้ยวไล่ลงมาครับ นั่นครับ เห็นบ่ นั่น เห็นบ่ ก็ตัดครับ ตัดแล้วก็ไฟแช็กลนข้างนั่นก็ไปเฮ็ดคือกันครับ เฮ็ดให้คือข้างนี้ครับ เฮ็ดแบบเดียวกันเด้อ อันไปเฮ็ดคนละสีละแบบก็สิบ่สวย <laughs> นั่นครับ นี่ฮะ ถักเข้ามาอีกให้มันเบิ่งงามนั่น เห็นบ่ นั่นมันก็สิเป็นไล่มา เห็นบ่น่ะ ไล่มาแบบจากใหญ่แล้วก็เรียวลงมา นี่เบิ่งดีๆ พี่น้อง จะให้เบิ่ง ตัดก่อน ตัดแล้วก็ไฟแช็กลน นั่น เห็นบ่ นั่น ก็สวยงาม นี่ที่ให้เบิ่ง หม่องนี้ไล่เป็นลายเหลี่ยม ไล่เป็นลายเหลี่ยมมา เสร็จเฮาก็มาหยักหม่องนี้ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็สิมาไล่ให้มันเลี้ยวลงมาครับ นี่ หลังจากนั้นนะครับ นี่เฮ็ดได้ทั้งสองข้างก็สิเป็นจั่งซี้ เห็นบ่ สวยบ่นั่น เห็นบ่ เท่เลยครับ แข็งแรงพร้อม นี่หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องเปิดปิด หม่องนี้ผมก็สิมาใส่ นี่ใส่จานครับ ใส่จาน แล้วก็ไฟแช็กลนครับ แล้วเราก็สิใส่กาวฮ้อนหยอดจักหน่อยเพื่อความแข็งแรงครับ แค่ไฟแช็กลนมันก็อยู่ครับ แต่ว่าเราเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีก นี่ครับ ลน จอดเข้าไปเลยครับ เป็นกะลาบักพร้าว กะลามะพร้าว นี่เฮาก็ได้แล้วครับ ได้สร้อยแล้วเท่ๆ บาดนี้ ได้สร้อยเท่ๆ ไว้ใส่เล่นนี่ ไว้จำหน่ายไว้ขายได้ด้วยครับ เปิดปิดได้ รับรองแข็งแรงครับพี่น้อง แข็งแรงแท้ครับ สร้อยรุ่นนี้ นี่เห็นบ่ แน่นปึกเลย นี่ สาเหตุที่มันแข็งแรงเพราะว่าไส้กลางมันเป็นเชือกร่มด้วยครับ ก็สิรองรับน้ำหนักได้ เห็นบ่ เท่เก๋ไก๋ไปเลย ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ยากเด้อครับพี่น้อง เฮ็ดบ่ยาก เฮ็ดง่ายๆครับ แล้วก็บ่ต้องไปถักทั้งเส้นนั่น เห็นบ่ครับ เฮาหาอุปกรณ์มาเสริม คือเขาเอิ้นหัวขุนนะครับ เห็นบ่ นี่ความงามของสร้อยเส้นนี้ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมา เฮาเฮ็ดใส่เองก็สิได้ภาคภูมิใจเจ้าของนั่นครับ สีนี่ก็แล้วแต่เฮาสิมักเด้อพี่น้อง มักสีใดก็เอาสีนั่นมาเฮ็ด หรือสิออกแบบให้มันลายมันเท่กว่านี้ก็ได้ครับ มันมีหลายวิธีหลายแบบอยู่การออกแบบสร้อยนะครับเนาะ พี่น้องก็ไปลองกันเบิ่ง เห็นบ่นั่น สวยงาม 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 แข็งแรงด้วยนะครับ แข็งแรงด้วย ไม่ใช่ว่าแค่สวยอย่างเดียวนะ ทั้งสวยทั้งแข็งแรงทนทานใช้จนลืมครับพี่น้อง มื้อนี้แค่นี้ละเด้อ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ
Show you off in Lambos out on Collins. I be